สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ ผมช่างแบงค์นะครับร้านสบายโมบายนะครับจะมาแนะนำ แอปพลิเคชันนะครับเติมโปรเสริมนะครับ อของทางร้านสบายโมบายนะครับได้พัฒนาขึ้นนะครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับสมัครโปรเสริมใช้บริการโปรเน็ต นะครับ ได้ง่ายสะดวก ขึ้นนะครับ เวลาท่านจะสมัครโปรเนี้ยโปรท่านหมดเนี่ยครับ ท่านไม่มีอินเทอร์เน็ตในการเชื่อมต่อข้อมูลในการเข้าไป search หาโปรเสริมที่ท่านต้องการสมัครนะครับ ตอนนี้เราได้พัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน ระบบออฟไลน์นะครับให้ท่านได้เลือกใช้บริการได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเรามาดูที่มือถือของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับมือถือของเรานะครับ เข้าไปที่ Play Store ครับ โอเคนะครับ เข้า Play Store แล้วนะครับให้ search นะครับ หาคำว่าสบายโมบายนะครับซึ่งเป็นชื่อร้านของเรานะครับร้านของเราได้พัฒนา แอปพลิเคชันนะครับสบายโมบายนะครับเขียนอย่างนี้นะครับ S A ขอขอโทษครับ S B นะครับ B A Y สบายนะครับ โมบายนะครับ M O B I L E ครับ สบายโมบายนะครับกด search เข้าไปเลยครับ เอาละครับ ท่านจะเจอแอปพลิเคชันนะครับ สามระบบเลยนะครับเราได้พัฒนาไว้ครบเลยครับทั้งสามระบบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำของ วันทูคอล ก่อนแล้วกันนะครับ เอ ไอ เอส วันทูคอล นะครับตัวนี้ โทรศัพท์เครื่องนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเข้าไปแนะนำครับ อ่าจะเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน โปรเน็ต ais นะครับ นะครับแล้วก็จะมีรูปบอกไว้ครับว่าการสมัครโปรยังไงนะครับอะไรยังไงอ่าเราเข้าไปติดตั้งเลยฮะ ง่ายๆนะครับ เอ่อแอปพลิเคชันใน Play Store นะครับติดตั้ง กดติดตั้งถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันก็จะ ดาวน์โหลดและติดตั้งให้เราเลยนะครับเพียงแค่เรามี อ่าบัญชีของ Gmail นะครับ อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของผู้ใช้ Android อยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับกำลังดาวน์โหลดนะ นะครับ ดูองค์ประกอบนะครับระหว่างรอนะครับ นี่ครับผมช่างแบงค์ครับ สบายครับผมเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้เองนะครับ ดูคะแนนก็โอเคครับผู้ใช้ให้การตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียว ห้าคะแนนห้าคะแนนนะครับ ในนี้อีกอีกสองแอปที่เราได้พัฒนากันขึ้นมานะครับ โอเคกำลังติดตั้งนะครับ อ่า ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตานะครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูเลยนะครับ ว่าหน้าตามีอะไรบ้างฮะ โอเคครับ เปิดมาจะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ เอ เอส One to Call นะครับ โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าปัจจุบัน ตัวนี้โปรโมชั่นนี้ ทางผมได้อัปเกรด เรียบร้อยนะครับ เป็นโปรโมชั่นปัจจุบันนะครับ ซึ่งมี สิบห้า บาทเนี่ยฮะหนึ่งวัน ห้าร้อยสิบสอง เค นะครับ อ่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้นะครับ สิบห้า บาท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใช้ความเร็ว ที่ ห้าร้อยสิบสอง เค ตลอด จนครบ สองร้อย เมกะบิตนะครับ ถ้าความเร็วถึงหมด สองร้อย เมกะบิตแล้วจะปรับเหลือ หกสิบสี่ เค นะครับ เนี่ยจะมีรายละเอียดให้นะฮะ แล้ววิธีการกดสมัคร หมายเลขนี้ก็คือว่าสมมติเพื่อนเราครับ เพื่อนเราอยากจะสมัครโปรนี้จังเลยนะครับ เราก็เนี่ยครับ เอาหมายเลขเนี้ยไปบอกเพื่อนเราก็ได้ครับ ว่าให้ให้กดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ดอกจันศูนย์สี่สามสองสี่สามโทรออกนะครับ อันนี้คือบอกเพื่อนเรานะครับ แต่ถ้าเป็น อ่าเราติดตั้งแอปพลิเคชันนี้แล้วนะครับ เราทำการสมัครด่วนได้เลยครับ กด เนี่ยฮะ แอปพลิเคชันก็จะถามว่ายืนยันการสมัครคุณต้องการสมัครโปรเสริมนี้หรือไม่นะครับ ถ้ากด yes ก็คือสมัครได้เลยครับ สมัครเสร็จแล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน นะครับ การที่เราจะสมัครได้นะครับ ทุกโปรโมชั่นนะครับ ของทุกค่ายนะครับ ทุกระบบจะต้องมี แวต นะครับ คือภาษี เราได้ทำการคำนวณภาษีไว้ให้แล้วครับ สิบห้า บาทท่านจะต้องมีเงิน ใน inbox ของท่านนะครับ อยู่ที่ สิบหกบาทจุดศูนย์ห้า นะครับ โดยประมาณครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรา back กลับแล้วกันครับ มาดูรายละเอียดอื่นนะครับ ไม่ว่าจะมีโปรเสริมต่างๆนะครับ แบบรายเดือนนะครับ แบบรายสัปดาห์นี้ของ วันทูคอล นะฮะ คูณสามครับ เป็นโปรโมชั่นที่เป็น คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ เน็ตคูณสามตัวนี้สุดยอดมากนะของ วันทูคอล สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้เน็ตรวม สี่จุดห้า จิกครับ นี่ถูกมากเลยนะครับ โซเชียลก็มีครับ โซเชียลแพ็ครายวันรายสัปดาห์ครับ นี่นะครับ เป็นบริการนะครับ เบอร์โทรด่วน นะครับ ของระบบ วันทูคอล ครับ เช็คยอดเงินครับ โบนัสครับ เช็คเบอร์โทรครับ เช็คเบอร์ตัวเองครับ เราจะไปเติมเงิน ที่ตู้เติมเงินแล้วเราไม่รู้เบอร์ตัวเองครับ กดเข้ามาในแอปนี้เช็คเบอร์ได้เลยครับ ปิดเปิดเน็ตครับ โอเคครับ ก็พอ จะเข้าใจคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับระบบ วันทูคอล นะครับ นะครับ คูณสาม การใช้แอปพลิเคชันเบื้องต้นนะครับ รายละเอียดทุกอย่าง ก็นะครับขอ จบการนำเสนอ นะครับ การใช้งานแอปพลิเคชันในส่วนของ ระบบ One to Call นะครับ ไว้ณที่นี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าครับ จะรีวิว ดี แท็ก นะครับ กับ TrueMove เป็นรายต่อไปครับ สวัสดีครับ